สวัสดีครับ วันนี้มาด้านสุขภาพ EP ที่ 29 กินอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นซินแสการเงินได้รับการเรียนรู้มาว่าเด็กต้องกินอาหารครบ5หมู่เพื่อปรับร่างกายทุกคน ลดยาที่ไม่จำเป็นเพราะยาส่งผลต่อตับไต นอกจากระวังไม่ให้ปากและลิ้นถูกเจือปนด้วย สิ่งที่ไม่ดีเช่นสุราน้ำอัดลมบุหรี่ น้ำที่มีปริมาณน้ำตาลรสหวานจัดเค็มจัดเผ็ดจัดหลีกเลี่ยงของดิบไส้กรอก อาหารปรุงแต่ง แอมเฟรนช์ฟรายขนมขบเคี้ยวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาหารที่ใส่กล่องหมักดองสารฟอร์มาลีนผงชูรสเนื้อสัตว์ครีมเทียมเนยเทียมท้องจะอืดควรเพิ่มผัก ผลไม้เป็นประจำกินไข่กินปลา ไม่มีไขมัน ดื่มน้ำดื่มนมเป็นนิสัยเพียงเท่านี้การกินสุขภาพก็ดีขึ้นแล้วควรออกกำลังกายอย่างน้อย3สัปดาห์ จะช่วยลดการติดขัด ข้อทำให้เคลื่อนไหวลำบากกระตุ้นร่างกายกระชับกระดูกแข็งแรงลดการอ่อนเพลียลดเครียดลดหวัด หลับสนิทหลับลึกเพื่อห่างไกลเบาหวานความดันไขมันน้ำหนักมากกล้ามเนื้อหลอดเลือดสมองหัวใจขับถ่ายทั้งหมดนี้ ทำให้ห่างไกล อารมณ์เครียด ก็เป็นเหตุที่ทำให้ไม่สามารถจัดการได้เมื่อความเครียดร่างกายฮอร์โมนชนิดต่างๆส่งผลต่อหัวใจเต้นเร็วความดันสูงแต่เครียดมีประโยชน์ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงทำให้เรากระตือรือร้นแต่ระยะยาวความเครียดจะส่งผลร้ายต่อ ระบบหัวใจโรคอ้วนโรคกังวลซึมเศร้าอัตราเสี่ยงมากฉะนั้นจงระวังอารมณ์ตัวเองเพราะเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคร้ายมากพักผ่อนอย่างไรที่เรียกเพียงพอที่แสงการเงินได้รับข้อมูลการพักผ่อนมนุษย์เราควรนอนไม่น้อยกว่า 7-8 ชั่วโมงการพักผ่อนที่เพียงพอเป็นการดูแลอย่างหนึ่งข้อมูลที่กล่าวว่าควรพักผ่อนอย่างน้อย 6 ชั่วโมงเสี่ยงต่อเบาหวานโรคอ้วนโรคอื่นๆหลายโรคไม่เพียงเท่านี้ความเครียด พักผ่อนไม่เพียงพอส่งผลทำให้อารมณ์ดีแต่การเงินแนะนำวิธีง่ายๆการพักผ่อนนอนหลับสนิทด้วยวิธีนั่งสมาธิอ่านหนังสือธรรมะหรืออ่านหนังสือพื้นฐานเบาๆก่อนนอนสักชั่วโมงหนึ่ง ฟังเพลงขับกล่อม งดดูโทรทัศน์ก่อนนอนหรือโซเชียลอาบน้ำอุ่นก่อนนอนหรือดื่มน้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งถ้าเราดูเรื่องดีๆง่ายๆนะครับของสี่เสาหลัก ที่ให้คิดนะครับเป็นในเรื่องของการเงินประกอบเราลองดูนะครับก็เกิดเรื่องการกินก็เหมือนกับการจัดสรรงบประมาณอาหารการกินของเราก็เหมือนการจัดสรรงบประมาณว่าจะไม่กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ หรือว่าต้องจ่ายแพงเพื่อรักษาโรคระยะยาวถ้าอาหารนั้นไม่มีประโยชน์ การใช้เงินไร้การวางแผน ก็จะทำให้เราเป็น ภาระหนี้ได้ในอนาคตส่วนค่าการออกกำลังกายก็เหมือนกับการลงทุนเพื่ออนาคตครับเพราะว่าถ้าเราออกการ กำลังกายสม่ำเสมอยิ่งร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นก็เหมือนลงทุนใช้เงินมีวินัยในการสะสม สุขภาพถ้าลงทุนการรักษาก็ อาจจะลดลงได้ ในอนาคต เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีแรงใจและแรงหาเงินใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ส่วนอารมณ์ก็เหมือนความเสี่ยงและความผันผวนทางด้านการเงิน คุมไม่ดีปล่อยให้ความเครียดของความกังวลเข้า ครอบงำมีความกลัวก็เหมือนความเสี่ยงทางการเงิน ไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวลือ หรือว่าหุ้นขึ้นทองลง หรือว่าคริปโต เพราะว่าอารมณ์เราดีการตัดสินใจรอบคอบประสิทธิภาพ ก็จะมีมากขึ้นไม่ว่าทั้งการเงินและชีวิต ส่วนการพักผ่อนก็เหมือนการบริหารสภาพคล่องทางการเงิน ถ้าทำงานหนักตลอดเวลาไม่ให้เวลาร่างกายได้พักฟื้นก็เหมือนกับการนำเงินไปลงทุน สินทรัพย์ที่ไม่มีสภาพคล่อง สุดท้ายก็ต้องใช้เงินด่วนอาจหมุนไม่ทันร่างกายเราก็เหมือนกันครับ ถ้าไม่พักผ่อนก็ส่งผลเจ็บป่วยต้องเสียเงินไปรักษา เห็นด้วยไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการออกกำลังกายอารมณ์พักผ่อนล้วนเชื่อมโยงกับการเงินอย่างแยกไม่ออก